ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับลั่นอีกแล้วครับพี่น้องครับเดือดอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับที่หาดใหญ่ลั่นไกใส่กระเดือดอีกแล้วครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาซัดกันรัวๆ8นัดซ้อน ปัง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 นับกันแทบไม่ทันเลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยโชคสมานคุณ 3 เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแถวๆนั้นอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากโรงพักหาดใหญ่เท่าไหร่ครับหลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนและก็ตำรวจชุดสืบสวน ภูธรจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 และก็ตำรวจสายตรวจสภ.หาดใหญ่ร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบงานนี้ปิดซอยกันเลยครับทราบว่ามีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายครับคือนายนววัฒน์ศรีงามอายุ 20 ปีถูกยิงเข้าหน้าอกทะลุหลังครับแค่นัดเดียวน่าจะโดนตั้งแต่นัดแรกส่วนนัดหลังๆนี่ไม่โดนครับเพราะว่านายนววัฒน์กระโดดวิ่งหนีเข้าไปในซอยตอนนั้นยังดั้นอยู่ครับแต่ว่าไปล้มลงในซอยญาติก็ช่วยกันพาตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน 9 มม.ตกอยู่บนถนน 8 ปลอกตามเสียงปืนที่ได้ยินในกล้องวงจรปิดเลยครับคนยิงเป็นมือปืนไรเดอร์ขับรถจักรยานยนต์มากระหน่ำยิงตอนที่ผู้ตายนั่งอยู่หน้าบ้านเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับร้อยนี่ครับร้อยกันอย่างเดียวครับเพราะว่าทั้งคู่มีเรื่องเขม่นกันมาก่อนแล้ว คนยิงโทรขู่คนตายมาแล้วว่าให้นั่งรอเลยเดี๋ยวกูไปตัดลิ้นให้ขึ้นลำรอเอาไว้เลยไปฟังเสียงเพื่อนคนถูกยิงเล่าให้ฟังครับ
วาน
เมื่อวาน
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกันครับพี่แล้วก็
เขา
ฝั่งนู้นโทรมา
ฝั่งนู้นบอกว่า
แล้วก็บอกว่าอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมาตัดลิ้นคนที่ตายครับพี่
ครับ
แล้วก็เขา คราวนี้พวกนี้ก็เลยนั่งรอกันก็เลยเขาไม่มา
เขาก็ไม่มาแล้วพอวัน
อืม
คราวนี้
นี้เขาโทรมาก่อนประมาณ10
ใช่ครับ
นาทีเขาโทรว่ามึงขึ้นลำรอไว้เลยนะ
อืม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกูไป
เขาโทรหาใคร
แล้วฝั่งนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่ๆเขามาพวกเขายิงเลย
เขาโทรหาใครครับ
เขาตัวหาคน
เขาโทรหาคนเสียชีวิตครับ
ที่ตายครับผม
อืมครับ
เขาโทรว่าขึ้นลำรอกูเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวกูไปแล้วฝั่งนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรนั่งรอซ้อมมวยอยู่พี่
ครับคนก่อเหตุนี่ แต่งกายยังไงน้อง
ใส่ชุดแก๊ปมาพี่
ใส่ชุดแก๊ป
ครับผมใส่ชุด
คนก่อเหตุนี่แต่งกายยังไงครับ
ใส่ชุดแก๊ป
ใส่ชุดแก๊ป
มาครับพี่
อืมอ๋อใส่ชุดแก๊ปมาเลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับใส่ตัวแก๊ป
เรารู้จักไหม
ครับ
ครับ
พล็อตเรื่องก็ประมาณนี้ครับ ส่วนมือปืนไรเดอร์ถึงตอนนี้จะหนีไป แต่ยังไงก็ไม่มีทางรอดครับ จบที่คุกแน่นอนเล่นยิงกันกลางเมืองขนาดนี้ตำรวจเขาไม่ปล่อยไว้นานหรอกครับ มามาครับ มามารีบมามอบตัว หรือจะให้ไปรับตัวที่ไหนก็บอกมาได้เพเรื่องมันจบแล้วน้อง